เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะดูให้หน่อย
ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมนายชนาธิปคงทิพย์นะครับ ในวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะครับ ผมมีอุปกรณ์ปริศนาชิ้นหนึ่งนะครับ ผมจะลองนำอุปกรณ์ปริศนาชิ้นนี้เนี่ย มาต่อกับวงจรดังนี้นะครับ ซึ่งในวงจรเนี่ยก็จะมีแหล่งจ่ายไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ ผมจะเอาอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยต่อดังกับวงจรที่ขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดแหล่งจ่ายนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับจิรพัฒน์
หลอดไฟติดครับผม
หลอดไฟติดนะครับ เอ่อวลินทร์คิดว่านี่ใช่ตัวต้านทานไหมครับ ใช่ คิดว่าใช่นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวผมจะลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมจะลองกลับด้านอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะเปิดแหล่งจ่ายนะครับ อ่า เกิดอะไรขึ้นครับธนทร
ไฟดับ
ไฟดับนะครับ แล้วคิดว่ามันยังใช่ตัวต้านทานไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่าตัวต้านทาน ขออภัยครับ ตัวต้านทานเนี่ย มันจะใส่ในทิศทางไหนเนี่ย มันก็จะไฟก็จะติดนะครับ เพราะว่านำกระแสได้ทั้งสองทิศทางเลย แล้วอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย พอกลับด้านแล้วเนี่ย ไฟจะไม่ติดนะครับ แสดงว่ามันนำกระแสได้ทิศทางเดียว ปรมินทร์ครับ พอจะทราบไหมครับว่าอุปกรณ์ที่ทำกระแสไหลได้ไหลได้ทิศทางเดียวเนี่ยคืออะไรครับ
อืมไม่ทราบ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับไดโอดนะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับความหมายของมันนะครับ สัญลักษณ์ของมัน โครงสร้างของมันนะครับ การทำงานแล้วก็กราฟคุณสมบัตินะครับ จะแจกใบงานนะครับ ใบเนื้อหา แจกคนข้างหลังด้วยนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันที่ความหมายของมันก่อนนะครับ ความหมายของไดโอดนั่นก็คือไดโอดนะครับเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำครับ สัญลักษณ์ครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีกี่ขาครับ พอจะเห็นไหม
น่าจะสองขา
ครับ ถูกต้องครับ เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่มีสองขาครับ และกฤษณะครับจำการทดลองได้ไหมครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยทำให้กระแสเป็นยังไงครับ
ไหลได้ทางเดียว
ถูกต้องครับ มันสามารถทำให้อุปกรณ์สารหนึ่งตัวนำที่มีสองขานะครับ และยอมให้กระแสไหลผ่านทิศทางเดียวนั่นเอง
ขออนุญาตสักครู่ครับ
โอเคครับ ต่อมานะครับ เกณฑ์วันนี้ครับ พอจะทราบไหมครับว่าข้างในไดโอดเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ ไดโอด ต่อมาเราจะเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของไดโอดนะครับ โครงสร้างของไดโอดเนี่ย ธนทรครับจำได้ไหมครับว่าไดอย่างที่ความหมายบอกนะครับว่ามันคืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำแล้วสารกึ่งตัวนำเนี่ยมีกี่ชนิดครับ พอจำได้ไหม
เอ่อ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ สารกึ่งตัวนำจะมีสองชนิดนะครับ นั่นก็คือ P type และก็ N type นะครับ เราจะเอาสารสองตัวนี้เนี่ยมาประกอบกัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ บริเวณรอยต่อ depression นั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยชิตวันครับ ถ้าผมอยากจะเอาอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยไปใช้งานเนี่ย ผมควรมีอะไรอีกครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับที่ต้องมีต่อมาก็คือขาของมันนั่นเองครับ มีทั้งหมดสองขานะครับ แล้วก็จะกำหนดชื่อขาของมันนะครับ เป็นขาแอโนดแล้วก็ขาแคโทดครับเป็น K กับตัว A นะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าผมอยากเอาโครงสร้างของมันเนี่ยไปเขียนในเขียนแบบไฟฟ้าวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะเหมาะสมไหมครับ อ่า ธนทร
ไม่เหมาะครับ
ไม่น่าเหมาะนะครับ งั้นต่อมาเนี่ยผมจะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของมันครับ ที่คือนี้เนี่ยก็คือตัวไดโอดนะครับ วลินทร์ครับ ถ้าผมจะแทนสัญลักษณ์ของมันเนี่ยผมจะแทนด้วยอะไรดีครับ จากการที่มันสามารถยอมให้กระแสไหลผ่านในทิศทางเดียวเนี่ย
ลูกศร
ถูกต้องครับ ใช้แทนด้วยลูกศรนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีสัญลักษณ์ช่วยนะครับ ให้เรารู้ว่าไอ้ฝั่งนี้เนี่ยก็คือขาแคโทด ก็คือผมจะขีดเส้นมา ตัวเส้นนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยจำได้นะครับว่าฝั่งที่มีขีดนะครับจะเห็นว่ามีขีดสีเงินเงินอยู่เนี่ยมันก็คือฝั่งขาแคโทดนั่นเองครับ นั้นเนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งขาแคโทดครับ ฝั่งนี้ก็คือแอโนดครับ ทีนี้เนี่ยจากการทดลองนะครับกฤษณะครับพอทราบไหมครับว่าทำไมมันถึงออพอผมกลับด้านเนี่ยมันถึงไม่นำนำไม่นำกระแสพอเป็นอีกด้านหนึ่งแล้วนำกระแสครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเป็นไรนะครับนี่ผมจะมาลองทดลองกันนะครับเราจะเรียนเรื่องหลักการทำงานของมันนะครับ ที่สภาวะแรกนะครับคือการไบอัสตรง ก็จะมีวงจรทดลองนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวไดโอดเนี่ยทางฝั่งขาแอโนดนะครับจะต่อกับขาบวกของศักย์บวกของแรงจ่ายนะครับและศักย์ลบเนี่ยจะต่ออยู่กับขาแคโทดครับ ขอต่อวงจรสักครู่นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะให้คนนึงเนี่ยมาอ่านค่าให้ผมนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเขียนกระดานครับ อ่า ธีรพัฒน์กับวลินทร์ครับ วลินทร์มาอ่านค่าให้ผมหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็น ยู ดี นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกระแส I นั่นเอง ขออนุญาตปรับสเกลนิดนึง ยังไงวลินทร์อ่านได้เท่าไหร่ครับ
เออ
ตอนนี้ผมตั้งที่สเกลสามโวลต์นะครับ ดูสเกลล่าง
ประมาณศูนย์จุด สามครับ
อ่าถูกต้องครับ ศูนย์จุดสาม ครับ กระแสเป็นยังไงบ้างครับ
ศูนย์ครับ
ศูนย์นะครับ ไปที่ค่าต่อมานะครับ ตอนนี้เป็นไงครับ ค่าอ่านได้เท่าไหร่ครับ ที่สเกลเดิมเลย
ศูนย์จุดสี่ครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะตรงกลางพอดีนะครับ เป็นไงครับ
ศูนย์จุด สองห้า
ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ศูนย์จุดห้า ครับ กระแสเป็นไงบ้างครับ
ศูนย์ครับ
อันนี้ค่าต่อมานะครับ คราวนี้อันนี้อาจจะมองยากนะครับผมปรับสเกล เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ คราวนี้อ่านได้เท่าไหร่ครับ ที่ ยู ดี และ I
อืม ศูนย์อันนี้รายงานมาศูนย์จุดเจ็ดครับ
อ่าถูกต้องครับ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง กระแสเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
นี้จะยาก
ใช้ย่าน ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ดูสเกลบนนะครับ
หก ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดศูนย์สอง ไหมครับ อันนี้
อ่ะใช่ครับ
อ่า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ถ้าเป็นมิลลิแอมเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมครับ ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ ทีนี้เมื่อเราได้ค่าจากตารางนี้มาแล้วนะครับ ผมจะเอาค่านี้เนี่ยมาลองพลอตเป็นกราฟดูนะครับ ผมใช้คนนึงเนี่ยมาลองจุดค่านี้ดูนะครับ กิษณะครับ ลองจุดค่าตามนี้ให้ผมหน่อยครับ ที่แรงดัน ศูนย์จุดสาม ครับ กระแสเป็นยังไง ไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คิดว่าถูกไหมครับชินวัน
คิดว่าน่าจะยังไม่ถูก
อาจจะยังนะครับทีนี้ก็น่าจะถูกแหละครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะ จุดค่อนข้างจะขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันสูงมันจะลดลงมาหน่อย ก็อาจจะประมาณนี้เลยนะครับ และกราฟที่จะออกมาเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะนี้ครับ กราฟก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ สุวัชชาครับพอจะรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นขณะการไบอัสตรงครับจึงทำให้กระแสเนี่ยไหล ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ จะเรียนเรื่องการทำงานไดโอดเชิงโครงสร้างขณะที่ต่อไบอัสตรงนะครับ การไบอัสตรงเนี่ยก็คือการที่ผมจะต่อแรงจ่ายให้ศักย์บวกเข้าฝั่งของสาร P นะครับแล้วก็ศักย์ลบเนี่ยอยู่ของสาร N นะครับคือขาฝั่ง N นี่คือแคโทดนั่นเองนะครับก็ P คือแอนโอดครับ ทีนี้เมื่อเราทำการต่อแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าบริเวณรอยต่อ depletion นะครับจะแคบลงเนื่องจากว่า ตรงนี้จะเป็นศักย์ลบนะครับแล้วก็ฝั่งสาร N เนี่ยจะมีอิเล็กตรอนอิสระซึ่งมันเป็นประจุลบนะครับเมื่อศักย์ลบเจอกับประจุลบเนี่ยลบเจอลบมันจะเป็นยังไงครับธนาธร
ผลักกันครับ
มันจะผลักกันนั่นเองครับซึ่ง นี่ครับอิเล็กตรอนอิสระก็จะเคลื่อนที่ผ่านย่าน depletion นะครับไปทางฝั่งของสาร P ซึ่งมีโฮลนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยก็คือ จะเกิดกระแสไหลผ่านตัวไดโอดนะครับทำให้ไดโอดเนี่ยนำกระแสนั่นเองครับ จากนั้นเราจะมาลองสรุปการทำงานไบอัสตรงกันครับ การทำงานของไบอัสตรงเนี่ยเป็นยังไงครับ อ่าณัฐธร สรุปได้ว่าไงครับไดโอดเป็นยังไง
นำกระแสไปทิศทางเดียวกัน
ถูกต้องครับไดโอดนำกระแสนั่นเองครับ หรือว่าไดโอดนำกระแสนะครับ ต่อมาเราจะเรียนเรื่องเอ่อเราก็จะมีการทำงานอีกแบบหนึ่งของมันนะครับ นั่นก็คือการไบอัสกลับนะครับ ก็จะมีวงจรมาให้ลองทดลองดูนะครับ วงจรนี้เดี๋ยวขอต่อสักครู่นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะจ่อทางสับบวกไปทางฝั่งสายขาแคโทดนะครับนี่ครับสับบวก ก็จะเปิด เหมือนเดิมนะครับ ผมจะให้ธนทรนะครับ มาอ่านค่าให้ผมนะครับ แล้วก็จิตวัฒน์ครับเขียนค่าให้ผมนะครับ เป็นยังไงครับ อ่านค่าแรงดันได้เท่าไหร่แล้วก็กระแสเป็นยังไงบ้างครับ ตั้งที่ สิบ โวลต์นะครับ ดูสเกลบน
แรงดันสองโวลต์ครับ กระแสศูนย์
สองโวลต์นะครับ ทีนี้เนี่ยผมด้วยความที่ผมเนี่ยได้ต่อใจสับบวกเข้าทางนี้นะครับ ผมจะให้แรงดันเป็นลบแล้วกันนะครับ ก็ค่าต่อมาครับ เป็นยังไงครับ
แรงดันสองจุดห้าโวลต์ครับ
อ่าครับอ่านี่เห็นนะครับ อันนี้สองกับสี่นะครับ มันตัวมันตรงกลางพอดีนะครับ อาจจะขออนุญาตนิดนึง ขยับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณสามโวลต์ครับ
อ่าสามโวลต์นะครับ ลบสามนั่นเอง กระแสเป็นไงบ้างครับ
กระแสศูนย์ครับ
ลบศูนย์นะครับ ต่อมาครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สี่โวลต์ครับ
สี่โวลต์นะครับ กระแสเป็นไงบ้างครับ
ศูนย์ครับ
เริ่มครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คราวนี้เราก็จะมาลองพลอตกราฟจากค่าที่เราได้มากันครับ กราฟนี้ครับเดี๋ยวผมจะพอให้แล้วกันเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะเป็นที่ลบสองเท่ากับศูนย์ครับลบสามก็ยังเท่ากับศูนย์แล้วก็ลบสี่เนี่ยก็ยังเท่ากับศูนย์นะครับ กราฟก็จะออกมาลักษณะนี้ คิดว่าถูกไหมครับธีรพัฒน์
ครับผม
ก็ถูกนะครับ ทีนี้เนี่ยในการ bias กลับนะครับ มันจะมี แรงดันที่ณจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งแรงดันตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ ไดโอด เกิดการนำกระแสครับ เราจะเรียกแรงดันในส่วนนี้ว่า แรง สภาวะ breakdown voltage นะครับ หรือเราจะแทนมาด้วย ยู บี อาร์ ครับ ซึ่งใน เมื่อเราจ่ายให้แรงดันขนาดที่ทำให้เกิดการ ยู บี อาร์ เนี่ย มันจะทำให้กับไดโอดนำกระแสนะครับ แต่ว่าไดโอดก็จะพังลงไปนั่นเอง ก็คือสภาวะพังทลายนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยพอจะทราบไหมครับธนสรครับ พอจะทราบไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้นขณะการ bias กลับครับทำให้ไดโอดมันไม่นำกระแส
เอ่อ รอยแยกมันห่างกันหรือเปล่าครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถูกหรือเปล่า นี่คือการทำงานไดโอดเชิงโครงสร้างขณะ bias กลับนั่นเองครับ ผมก็จะทำการต่อแรงจ่าย คราวนี้เนี่ยจากบวกจะอยู่ทางฝั่งของสาร N นะครับขาแคโทด ฝั่งลบเนี่ยจะอยู่ทางสารของสาร P นะครับขาแอโนด เมื่อต่อไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อศักย์ลบนะครับ เจอกับ อิเล็กตรอนโฮลเนี่ยซึ่งมีประจุเป็นบวกครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ธีรพัฒน์
จะดูกันครับผม
จะดูดกันนะครับต้องครับ มันก็จะดูดสารทั้งโฮลที่มีศักย์เป็นบวกนะครับ แล้วก็อิเล็กตรอนอิสระที่มีศักย์เป็นลบเนี่ย ดูดเข้า จะทำให้รอยต่อ depletion เนี่ยกว้างขึ้นครับ จะทำให้กระแสเนี่ยไม่ไหลผ่านตัวไดโอดนั่นเองครับ ต่อมานะครับ นะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะนำกราฟสองตัวนี้เนี่ยขออภัยนะครับ เรามาลองสรุปกันก่อนดีกว่า สรุปการทำงาน bias กลับเป็นยังไงครับ เกียรติมณีครับ ไดโอดเป็นยังไงกระแส
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบไม่เป็นไรครับ ไดโอดจะไม่นำกระแสนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมจะนำกราฟการไบอัสตรงและไบอัสกลับเนี่ยมาต่อกัน ให้ดูนะครับ กราฟจะมาลักษณะนี้นะครับทีนี้เนี่ยไดโอดนะครับมันก็จะมีการโดปสารที่แตกต่างกันนะครับ การโดปสารที่ ศูนย์จุดสอง ครับ ปรมินทร์พอจะทราบไหมครับว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ยผมโดปด้วยสารอะไร
ฟิล์ม ไม่ ไม่รู้
ก็ช่างไม่เป็นไรนะครับ ไดโอดที่นำกระแสได้ที่ ศูนย์จุดสอง โวลต์เนี่ยมันคือชนิดเจอร์มาเนียมครับนำกระแสที่ ศูนย์จุดสอง โวลต์แล้วก็ ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ จะเป็นซิลิคอนไดโอด แล้วก็ทางฝั่ง bias กลับเนี่ย วลินทร์ครับพอจำได้ครับว่า bias กลับที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะมีช่วงแรงดันอะไรครับ
ไอ้เบรกดาวน์โวลเตจ
ถูกต้องครับจำได้โอเคมากครับ มีคำว่า ยู บี อาร์ หรือคือแรงดันฟังทลายต่อ bias ขนาดต่อ bias กลับนะครับ ทีนี้เรามาลองสรุปกันดีกว่านะครับ สรุปครับไดโอดที่เราได้เรียนไปอันดับแรกครับความหมายของมันครับกฤษณะครับความหมายของไดโอดคืออะไรครับ
เอ่ออุปกรณ์สายกึ่งตัวนำที่นำกระแสได้ทิศทางเดียว
ถูกต้องครับเก่งมากครับอุปกรณ์สายกึ่งตัวนำที่ยอมรับกระแสไหลผ่านได้ทิศทางเดียวนั่นเอง ต่อมานะครับโครงสร้างของมันครับธนทรครับไดโอดมีสารสองชนิดจำได้ไหมครับว่าคือสารชนิดอะไรมั่ง
ชนิด P กับชนิด N ครับ
ลองครับ P กับ N ต่อมาครับสัญลักษณ์ครับเราแทนสัญลักษณ์มันด้วยอะไรครับสัญลักษณ์ครับ
เป็นสามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยมเป็นลูกศรนั่นเองครับ ต่อมาครับขณะการทำงานของมันขนาดไบอัสตรงครับชิตวันครับไดโอดเป็นยังไงครับขนาดไบอัสตรง
ไดโอดนำกระแสครับ
อ่าถูกต้องครับไดโอดนำกระแส และที่ไบอัสกลับล่ะครับสุภชาไดโอดเป็นยังไงครับ
ไม่นำกระแส
อ่าไดโอดไม่นำกระแสนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยกราฟการทำงานกราฟคุณสมบัติของมันนะครับ อ่าธีรพัฒน์ครับพอจำได้ไหมครับว่าสารสองชนิดที่ผมบอกไปเนี่ยมันนำกระแสที่เท่าไหร่บ้างครับ
ศูนย์จุดสองจุดหกหก
อ่าถูกต้องครับที่ ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดหก นะครับเราก็ได้กราฟคุณสมบัติดังนั้นครับ ต่อมานะครับผมจะมีรายงานให้ลองทำดูนะว่าทั้งหมดเจ็ดข้อให้เวลาทั้งหมดสองนาทีนะครับ ส่งไปให้คนข้างหลังหน่อยนะครับ เป็นไงครับพร้อมกันไหมครับจับเวลานะครับ
ไม่มองดูให้
อ่าโอเคครับหมดเวลานะครับ เสร็จกันไหมครับ
ครับผม
อ่า งั้นเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับ ข้อแรกครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับไดโอดครับ ตอบข้ออะไรกันบ้างครับ
กอไก่
ไก่
อ่าขอไก่นะครับ ไม่ใช่นะครับ อ๋อขออภัยครับ อันนี้น่าจะผิดครับ ตอบกอไก่ถูกแล้วครับ อันนี้เป็นเฉลยผิดครับ ผิดที่อาจารย์เองขออภัยครับ
อ๋อ
อ่าต่อมาข้อสองครับ จากโครงสร้างของไดโอดเนี่ยขาที่สองต่อกับขาที่ตัวนำชนิด P คือข้ออะไรครับ
ขอไข่
ไข่
อ่าขาชนิด A นะครับ ต้องครับ ต่อมาครับสัญลักษณ์ของไดโอดตามมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น ครับ เยอรมันที่เราใช้กัน
ไก่
กอไก่
กอไก่ครับ
นะครับ กอไก่นะครับ ต้องครับ ต่อมานะครับไดโอดข้อใดมีการนำกระแสครับ
ขอควาย
ขอไข่แล้วก็ขอควายนะครับ
ครับ
ดูข้อ ขอไข่ก่อน ไม่ถูกนะครับ อ่าข้อขอควายนะครับ ไดโอดข้อใดได้รับการไบอัสกลับครับ
ออกมา
ขอไข่
ขอไข่
ขอไข่นะครับโอเคครับ ขอไข่ถูกต้องครับ แล้วก็ไดโอดชนิดซิลิคอนเนี่ยเริ่มนำกระแสที่เท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก
ครับ
งองู
ลองดูนะครับ ถูกต้องครับ ข้อต่อมาไดโอดชนิดเจริญเจอร์มาเนียมนะครับเริ่มนำกระแสที่เท่าไหร่ครับ
คอควายครับ
คอควาย
ควายนะครับ ต้องครับเก่งมากครับ ก่อนเราจบไปมีใครมีคำถามไหมครับ อ่าไม่มีนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับขอบคุณครับ
เร็วแบบ อีโอซาซา